เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนร่างของตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดโคกพิกุลในพื้นที่ของจังหวัดตรังค่ะซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้เสียชีวิตค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะร่างของร้อยตำรวจโทประจักษ์ทหารไทยรองสารวัตรปฏิบัติการป้องกันปราบปรามกองกำกับการสืบสวนของตำรวจ ขออภัยค่ะของสถานีตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะคะที่ถูกยิงเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ได้มีการเข้าไปจับกุมค่ะเป็นเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ของตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตก็มีการเคลื่อนร่างไปแล้วนะคะเมื่อวานออกจากศาลาวัดวิชิตสังฆารามไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโคกพิกุลจังหวัดตรังซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของผู้วายชนโดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะคะมีเพื่อนตำรวจรวมไปถึงญาติแล้วก็ครอบครัวค่ะมาร่วมกันส่งร่างท่ามกลางบรรยากาศอันโศกเศร้าค่ะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็ระบุนะคะว่าคนร้ายที่ก่อเหตุไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของการตรวจค้นและได้เข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะต่อสู้หลบหนีในการจับกุมค่ะเหตุการณ์นี้ไม่ได้กระทบต่อขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ในการที่จะปราบปรามยาเสพติดนะคะซึ่งยังคงเป็นนโยบายสำคัญค่ะของทางรัฐบาลแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะร่วมกันปราบปรามยาเสพติดพร้อมกับเน้นย้ำถึงความระมัดระวังในการปฏิบัติงานเพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะ